สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเรามาคุยเกี่ยวกับ ตลาดซื้อขายนะตอนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับก็ยังไม่มีอะไรดีเอ้ยไม่ใช่สิช่วงนี้เราไม่น่าพูดเรื่องของตลาดถูกไหมเพื่อนๆเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วนะครับจะเป็นนัดแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ เรา ดีนะนัดแรกเราได้เล่นที่บ้านนะครับผมก็คือเราจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเนาะเจอกับทางฟูแล่มนะครับแน่นอนนะครับผมเรามาคุย ก่อนเกมกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมแล้วก็ ข่าวข่าวตลาดซื้อขายในช่วงนี้นะครับมันยังนิ่งอยู่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราควรจะพูดกันณตอนนี้ก็คือในเรื่องของ ก่อนเกมดีกว่าเนาะก่อนเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบฟูแล่มพรุ่งนี้ไหม อ่ารู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์นะครับผมตีสอง ตีสองยูไนเต็ดครับเพื่อนๆ กลับมาหลอกหลอนถึงฤดูกาลนี้เลยทีเดียวนะครับเรามาพูดถึง สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่ตัวผมเองคาดหวังแล้วก็คิดว่านะคิดว่าเอริกเทนฮากจะจัดแบบนี้ลงแล้วกันนะครับเพราะว่าเราเล่นที่บ้านด้วยแล้วก็ เราไม่ได้เจอทีมแข็งอะไรมากเราเจอฟูลแลมนะครับเพื่อนๆเราก็ไม่น่าจะจัดอะไรที่มันแบบ มากกว่านี้แล้วนะครับผมก็แน่นอนครับผู้รักษาประตูของเราต้องเป็นอันเดโอนาน่านะครับโอนาน่า เมื่อ pre-season นะครับทุกคนรู้ดีนะครับฟอร์มเขาไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยมากเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ได้อยู่กับเขาเรียกว่าไงมาตรฐานที่เขาเคยทำได้ มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ เขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งเนาะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเราต้องไว้ใจเขานะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์นะครับผม อ่า อันนี้ยากอันนี้ยากสำหรับผมมากเลยนะครับถ้า คิดให้ดีคิดโดยรวมนะครับสำหรับผมแล้ว คู่เซนเตอร์ผมคิดว่าลิชายืนหนึ่งเว้ย ลิซันโดมาติเนสยืนหนึ่งแต่ว่าคนที่จะมายืนคู่กับลิชาครับคนที่มายืนคู่กับลิซันโดมาติเนสนะ โดยส่วนตัวผมเองนะผมอยากให้มาไทเดลิกลงเลย แต่ก็เป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าเดลิกยังเข้ามาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ไหมประมาณหนึ่งสัปดาห์พอดีนะครับก็ ไม่รู้สิว่าเดลิกจะได้ลงเลยหรือเปล่าซ้อมแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง session นะครับก็ไม่รู้จะได้ลงไหมแต่สำหรับตัวผมเองนะผมเชียร์ให้เดลิกลงครับเพราะว่า ถ้าดูตามเขาเรียกว่าไงนะดูตามรายชื่อที่เรามีนะตอนนี้ เพื่อนๆไว้ใจใครบ้าง แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ลินเดเลฟหรือจอห์นนี่อีแวน ถูกไหม ถ้าเป็นตัวผมเองนะถ้าเป็นตัวผมเองอันนี้คือตัวผมเองเลยนะครับก็ผมอยากให้มาไทเดลิกลงเลยนะครับมันจะดีที่สุด สำหรับผมนะมันจะดีที่สุดคือเอามาไทเดลิกลงคู่กับลิซานโดมาติเนสคู่เดิมครับที่เคยเล่นด้วยกันที่อาแจ็ก ใช่ไหมตอนนั้นเดลิททันไหม เดลิทเดลิทกับลิชาได้เล่นด้วยกันไหมผมไม่รู้ อันนี้ผมลืมแล้วนะ ลืมแล้วว่ามันได้เล่นด้วยกันหรือเปล่าที่อาแจกแต่ว่ามันเป็นคู่ที่เคยอยู่อาแจกนะครับ ก็เขาน่าจะเล่นได้เข้ากันมากพอสมควรสำหรับตัวผมเองนะครับ ส่วนนะครับแบ็คขวา แบ็คขวาถ้า นับตอนนี้คือใครบ้างวะ เออ มันโยกได้เยอะมากเลยตอนเนี้ย แบ็คขวาถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับผมถ้าเป็นไปตามที่ ทุกคนคาดหวังแล้วกันนะครับ ก็น่าจะเป็นทางมาสราอุยนะครับผมหรือมัสลาวีนั่นแหละมัสลาอุยมัสลาวี แล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะครับผมก็แบ็คขวาน่าจะเป็นมัสลาอุยส่วนแบ็คซ้ายส่วนตัวผมเองนะ น่าจะเป็นเดียโกดาโล นะเดียโกดาโลน่าจะเล่นที่แบ็คซ้าย มีบางคนก็บอกว่าดาโลเล่นแบ็คขวานะเว้ยแล้วก็เอามัสลาอุยเล่นแบ็คซ้ายนะครับเพราะว่ามัสลาอุยก็สามารถเล่นซ้ายได้นะครับดาโลก็สามารถเล่นซ้ายได้ เพราะฉะนั้นใครก็ได้ที่เล่นซ้ายนะครับ แต่ก็เรามาดูฝั่งขวาฝั่งขวานี่คือน่าปวดหัวมากคือมีมีดาโลมีมัสราอุยแต่ฝั่งซ้ายอ่ะที่เป็นซ้ายธรรมชาติจริงๆอ่ะ แม่งเราไม่มีไว้เพื่อนๆแปลกไหม <laughs> คือลูกชอเจ็บมาเลเซียเจ็บนะครับเอ่อ มันจะมีดาวรุ่งอ่ะ แฮร์รี่อาร์มาร์นะครับที่เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่คิดว่าไม่คิดนะว่าเอริกเทนฮากจะใช้แฮร์รี่อาร์มาร์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเป็นตัวจริงในฤดูกาลนี้ครับผมคิดว่าเขาน่าจะใช้เดียโกดาโลสลับไปมากกว่าหรือมัสราอุยสลับไปมากกว่า มารอลุ้นกันครับว่าใครจะได้ยืนซ้ายใครจะได้ยืนขวานะสองตัวนี้มัสราอุยกับเดียโกดาโลนะครับส่วนตรงกลางครับแน่นอน ก็น่าจะเป็นทาง คาเซมิโร่พี่ใหญ่ของเราครับ ยืนปักหลักก่อนในตำแหน่งเบอร์หกหรือกองกลางตัวรับ แล้วก็มีเบอร์แปดอย่าง คอบบี้เมนูนะครับเบอร์สิบก็น่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันนะครับผมหรือไม่ก็ อ่าเมาส์นะครับแต่สำหรับตัวผมเองนะผมเชียร์ให้บรูโน่นะบรูโน่ลงเบอร์สิบครับแล้วก็ปีกซ้ายเป็น กานาโชปีกขวา ปีกซ้ายกานาโชนะครับปีกขวาเป็นอามัดเดียโลนะครับแล้วก็หน้าเป้าขออนุญาตนะครับ เซิร์กเซลงเหอะเซิร์กซี่เซิร์กเซใครจะเรียกยังไงก็ช่าง อ่ะนั่นแหละโจชัวเซิร์กเซ่นะครับ ลงหน้าเป้า ลองเลยเนี่ยลองกับเกมที่มันอยู่ในบ้านลองกับเกมที่เล่นกับทีมไม่แข็งอย่างฟูลแลมเนี่ยเราสามารถลองได้ครับเพื่อนๆถูกไหมถ้าเราไปลองกับทีมที่มันแบบใหญ่ๆอ่ะ มันก็ ถ้าเข้าพลาดหรืออะไรมามันก็จะเสียเสียกำลังใจของนักเตะไปเปล่าๆเพราะฉะนั้น ผมคิดว่านะครับผมเซิร์กเซน่าจะได้ลงคืนนี้ ไม่ใช่คืนนี้ <laughs> ลงนัดนี้นะครับผมเป็นตัวจริงสิบเอ็ดรายชื่อผู้เล่นนะครับผมว่าเซิร์กเซได้ลงแน่ๆนะครับเป็นตัวจริงแน่ๆนะครับผมก็มารอลุ้นกันว่าเอริกเทนฮากจะจัดแบบนี้หรือเปล่าหรือเขาจะเล่นแบบ false nine ก็คือเอาบูโน่ไปเล่นเป็นหน้าเป้าแล้วก็เอา เมสันเมาส์มาลงเป็นเบอร์สิบก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับส่วนข่าวๆนะครับของแมนเชสเตอร์ตอนนี้นะครับนิ่งกิ๊บนะครับนิ่งกิ๊บมากเลยกระแสโหมไปที่ กองกลางของเปเชครับ เออ เราจะได้หรือเปล่าสำหรับบูกาเต้ ลุ้นอยู่ ผมเองลุ้นมากๆ คือผมอยากได้มากเลยนะแต่ที่ตำแหน่งที่มันเป็นเบอร์หกธรรมชาตินะครับ แล้วก็เข้าบอลได้หนักแน่นแบบอูกาเต้คือผมไปดูคลิปมาแล้วแม่งกูอยากได้ <laughs> ผมไปดูคลิปไฮไลท์ไปดูคลิป skill ของอูกาเต้มาแล้วที่มัน work ว่ะ มันโอเคนะสำหรับผมอ่ะคือแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มันมันเล่นบอลดีอ่ะเออมันเล่นดีมันเล่นหนักแน่น สกัดบอลดีนู่นนี่นั่น คืออยากได้มากนะครับ คือใครจะไปเอาเจ้าเนเวสใครจะไปเอา คนอื่นผมไม่รู้แต่ผมชอบ ผมชอบอูกาเต้ นะถ้า ถ้าอีดีออสไปดิวมาได้นะ ผมจะแบบสุดยอดมากนะครับ เราได้มาตอนนี้ได้มาห้าตัวแล้วถูกไหมนะครับ ผมก็มีได้โจชัวโซเซ่นะครับ คนแรกนะครับ คนที่สองก็ได้เป็นโยโรตอนนี้เจ็บอยู่นะครับกำลังผ่าตัดอยู่ แล้วก็มีได้ กองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอลผมจำชื่อมันไม่ได้ชื่อมันอ่านยากนะครับ แล้วก็มีได้ double deal นะครับผม double deal อ่า มาชาราอุยกับทางมาไทเดลิกนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมโอเคกับอีดีออสมากเลยอ่ะหยุดยิ้มไม่ได้หยุดยิ้มไม่ได้กับอีดีออสครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบ แก้ไขตรงจุดแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากเลยอ่ะเกี่ยวกับผู้เล่นนะเกี่ยวกับการซื้อขายนะครับ ผมก็คือเราไม่ได้ซื้อขายในราคาที่มันแพงเกินอ่ะมันมีมีมที่เล่นอยู่ในเพจฟุตบอลประเทศไทย เพจของพี่อ้ำแล้วกันเนาะจีจีเนียสครับนะครับ ก็ คือเขาลงว่าอะไรนะอ่า เอเวอร์ตันเอเวอร์ตันจะขายไอตัวอะไรนะ เบนเวดนะครับในราคาเจ็ดสิบห้าล้านนะครับ แต่เนี้ย เราลงไปแค่ประมาณหกสิบล้านนะครับผมเราได้สองตัว มันคุ้มกว่าที่เราจะไปซื้อเจอราเบนเวดนะครับผมพูดตั้งแต่ตอนเรามีข่าวเบนเวดแล้วครับ ถ้าเราซื้อได้ในราคาประมาณห้าสิบล้านเอา แต่ถ้าเกิดว่ามันเกินห้าสิบล้านเมื่อไหร่พอเหอะเอดีออสแล้วอีดีออสแม่งก็ไม่ทำจริงๆเว้ย เหมือนอ่านใจแฟนบอลหลายๆคนถูก <laughs> เหมือนอ่านใจแฟนบอลหลายๆคนถูก แล้วก็ใช้เงินเป็นนะครับผมซื้อนักเตะตรงตามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ใช้เงินเป็นมากๆสำหรับกลุ่มทุนเอดีออสครับ นี่คือทั้งหมดของวันนี้ถ้าเกิดใครที่คิดเห็นเหมือนกันคอมเมนต์บอกผมหน่อยใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกันคอมเมนต์บอกผมทีเกี่ยวกับ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่เราจะเปิดบ้านพบกับฟูแล่มครับ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย